สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวมาแจกบุญอีกแล้วนะคะ มาส่งบุญต่อค่ะ ครั้งที่15แล้วนะคะ ครั้งที่15แล้วนะคะ เราก็มาที่วัดอีกตามเคยค่ะ พระเจ้าอาวาสบอกว่าที่นี่หมดแล้วนะคะ ก็เลยมาที่กุฏิเจ้าอาวาสค่ะ โอ้ ร่มรื่น อู้ เห็นรังผึ้งไหมคะ รังผึ้งอยู่ตรงนี้ค่ะ อ๋อ งวดที่แล้วมาไม่เห็น เห็นรังผึ้งไหมน่ะ รังผึ้งอยู่ตรงโบสถ์น่ะ มา รังผึ้งอยู่ตรงโบสถ์ รังผึ้งอยู่โบสถ์ รังผึ้ง รังผึ้ง
นี่ครับ มอบให้อาจารย์
อ้าว
ในวัดนี้ก็มีเยอะนะพี่น้อง
อายุ วรรณะ สุขะ พละเด้อ
ค่ะ สาธุ
ได้มาหลายบ่
500 โลครับ
500
เบิดนั่นล่ะ
โอ้ย จะได้มาขับรถนะหลวงพ่อ
เด้
จ้า
ของผมมา
เว้ย ของหลาน ของหลาน ยังไม่ยากของหลาน
ผมมา ผมทำไมผมไม่ได้อย่างนี้ โอ้ย เอาเปรียบนี่เนี่ย โอ้ย
ที่หลังดังกว่าเนาะ
โอ้ย เอาเปรียบเลยนะ
เออ อันนี้ไว้จะใส่ อันนี้ผูกแขน
แขน
อ่ะ เดี๋ยวยายผูกให้
แม่น
ไปลงอยู่หม่องเก่า
ครับ
เอาอยู่รูปปั้นเต่านะ เอาลงตรงนี้
อันนี้มันจะผูกแอวเจ้าของนะ
ไปก่อน ไปก่อน วางไว้นั่นละ วางไว้นั่นละ วางไว้ขาน่ะ บ่แม่น วางไว้เตาน่ะแหม วางไว้เตาเลย มอบให้เลยกัน นี่ครับ
เออ ก็รอมอจ้ะ
ขอบคุณค่ะ นี่จะเอาถวายศาลเจ้าคุณปู่นะคะ มาทุกครั้งก็จะต้องมีขนมผลไม้มาขึ้นไหว้ที่ศาลนะคะ
เอาลูกที่สุกๆหอมๆนะลูก ที่มันสุกๆเอาไปตักตรงนั้นไป
นี่จะปาดไม่เป็นเลย ปาดอยู่บ้านพี่ลุงยังปาดเป็นเนาะ
ย่านสิ
หน้ามอมแมมหมดเลย ว้ายเบิ่งหน้าด้วยนะ
โชว์กล้องเร็ว
โอ้ยไปมุดดินกันแล้วกันเดียวท่ะ
โชว์กล้องหน่อยอ่ะ โชว์โชว์โชว์อ่ะโชว์กล้อง
เบิ่งปากเพิ่นกินผักนะมุ้งเขียวๆน่ะ
โชว์กล้องหน่อย ออกมาออกมาเออ
อ่ะออกมาออกมา
ออกมาออกมา
พูดละพูดละ
เอาอาหารมาให้แล้วเนี่ยออกมาดู
พูดละพูดละพูดละอ่ะมามา
มา
เอาบอล
เนี่ยมามามาเอาอาหารดิมาเอาอาหารให้เต่าเร็ว
ตัวเล็กมา
ตัวเล็กมาป้อนอาหารเต่าเร็ว
กินดิแตงไทยนั่นน่ะ กินเออนั่นแหละ
มาป้อนดิมาป้อนดิ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
อืม
เอามาไกลนะเนี่ยกินเออนั่นแหละมาออกมา
มาแม่พ่อ
มา
มามากินอาหารเร็วมา
มา มาแล้วมามามาโอ้ดูปากเขียวหมดเลย กิน
เอาอาหารมา
พากันกินผักนั่นแหละ
ไปทำอะไรมา
อันหยิบสิหนู
เยอะหมดเลยเนี่ย
บ้า
หยิบเลย
ดูเล่นดินน่ะ
นอนไป ให้ตัวเล็กนอนก็ได้ ตัวเล็กก็กินเหมือนกัน
นี่นี่นี่เอาไปเดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอเลย ถ่ายตอนให้อาหารน่ะไป
อย่าเอามือไปใกล้นะลูก
ระวังมือนะตัวเล็ก
จับข้างเดียวนะลูก
จับข้างนี้ แล้วก็เอาตรงปลายให้ทางนู้น เออเอออ่ะอ่ะ
เอาเป็นหยัง
มา
ให้ตัวนี้ก็ได้
อ่ะให้ตัวนู้นก็ได้ไปไปแล้วแล้วแล้ว
ระวังนะตัวเล็ก
อ่ะเออด้านทางนั้นให้แหละ
กินหน่อยกินหน่อยเอามาไกลนะกินเออนั่นเนี่ย
โอ้ยกินอยู่แล้วแหละ
จับดีๆลูก
เออ
จับดีๆนะคะ
ดูปากดูปากไปกินหญ้าอะไรมาไม่รู้เขียวปื๋อเลยนะ
จับอย่างนี้ นี่ ให้ปากเพิ่นเข้าได้ด้วย
เออเห็นไหมน่ะ
จับสองมือก็ได้ลูก
เต่าแดงกินอาหารนะครับแกงไทย
ครับ
นะครับ
เข้าไป
อืม
วางให้เลยก็ได้ วางเลย
ว่างว่างเพิ่นจะว่ากินดีเพิ่นจะชอบให้ยิบให้ตัว
กินบ่นั่น
ฮะ เอาพอเพีย
เรา กัดกิน
แมน
ออกมาอีกออกมาอีกหน่อยเถอะอย่าไปยืดอย่าไปอยู่งั้นเลยออกมานี่
อืม อืม โอ้โหดูกัดเดี๋ยว
ครับ
ว่าโอ้ย
เอากินอีกดิ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกสามสี่ลูกเนี่ยกินหมดแหละ
ครับ
ว่ะ
อุ๊บ
โอ้ยคำใหญ่เบ้อเร่อเลยโอ้โหโอ้โห
คว่ำแล้ว
ดูกัดเดี๋ยว
อึ๊บ
ป้าด
ลงมาผีมาพอมามันคุกขี้ดินลงมาผีมา
ลงมานี่มาลงมานี่ลูก ถูกดินแล้วนั่นแหละ
เสียวเนาะ
จ้า
จ้า
ไปแล้วเหรอ อ๋อ
ไก่มือ เสียว
เสียว
บอนเบาไส้ละบอน
โอ้ยเสียงดังกรอบกรอบเนี่ย
เอาไปตรงนั้นก็ได้บอล
อืม
เกิดแล้วลงมาพี่เนี่ย แล้วคุกขี้ดินเราอาหารเรา
นี่ลงมานี่มาปู
ถึงอาหารเราลงมาพี่ มันคุกขี้ดินเลี้ยตัวเรา
เอาลงมานี่เอาลงมานี่บอลไม่ต้องเอาขึ้น
ตัวเรามันคุก
อืม
ไปข้างบน
ขี้ดิน
อืม
ดินมันถูกดิน
เอาป้อนแล้วกินดี
ก่อนเรากินดี
อืม ป่ะ <laughs> อาปากงับงับ
เอาลิ้นมันดันน้ำเด็ก ลิ้นมันดันพร้อมดิ
เออ
ดัน ไม่ดัน
โอ้บ่มาสวนดอกบ่เว้าสวนดอก
กิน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 
เอ้ยบัดนี้ เอ้ย
กินแต่ละคำนี่โว้ย
นั่นน่ะ
เนี่ย
เอามาอาปากกว้างแต่ผู้นั้น
เอออาปากกว้างนะ
หาทางเขาหาเหลี่ยมเขาบ่ได้ เออ
อืมป่ะ
อาปากกว้างๆเนาะผู้นั้นเนาะ
อืม
ผู้นั้นพากันเล่นดิน
ป่ะ
โอ้
เอาซะ
หมดยัง เออกินโอ้หมดได้เยอะอยู่ ถ้าไม่กินมันหน้าไม่มาส่งมา
โอ้ยตก
โอ้น้องบอลได้ป้อนไป ท่านมายังไม่ได้ป้อนอาหารเต่าเลยท่านน่ะไม่สนใจเลย อืมเอาอันไหมเอาอันไหมบอล
หมด มองใหญ่เลยไม่หมดแล้ว
บอลแล้วเอาอันไหม
ระวังแต่มือนั่นแหละ
อืม
เฮ้ย
ในขนาดเอาหายไป
บ่เพิ่นบ่บ่เพิ่นบ่บ่
อิ่มยัง อิ่มยังไง
อืม บ่
นี่แข็ง
อืมอันแข็งจ้ะนะ
นั่น
อื
นี่ได้นี่
ม บ่ บ่
มึงจะเอาไม้ออกให้เอากอหญ้าออกให้
โอ้โห
กินก็ไปกินอยู่ข้างกอหญ้าเว้ย เฮ้ย พูดไม่ได้นะถ้าพูดนี่มองหน้าเราเลยนั่นแหละ
ป๊าด
ก็เอามาให้กินอยู่นี่เนาะกันสิว่าอย่างนี้ เอาพอ
ป๊าดมึงอ้าปากกว้างกว้าง
มัน กินแล้ว
อ้าปากกว้างคักเด้อ
บอลไปแกล้งแต่ปู่เว้ยเนาะบอลเนาะ เฮ้ยปู่
อ้าปากกว้างว่า
ป้อนให้อย่างดีนะ
ไอ้บอลมันแกล้งเนาะปู่เนาะ
อ้าปาก
ไอ้บอลมันแกล้งเนาะ
จานแช่นอยู่เนี่ย
เอาปาดอ้าปากแม่
มันก็กินเอากินเอาท่านดึง
ไอ้บอลมันแกล้งเนาะปู่เนาะ
โอ้ยงามว่าพ่อบ่ดูมึงอ้าปากดู
เนี่ยมันกินบ่เซาเลยเนี่ย
อืม
อื
อ่ะเอาบัตร
ม
กินน้ำอย่างดีนั่น
ซื้อไปอีก ซื้อไปอีก
ระวัง
ยัน
ว่าอย่าให้
ยัน ข้าคอเป็นบ่
ขาด อย่าให้ขาด
บ่บ่ขาขอ
เฮ้ย นี่มันเป็นกลางเนาะนี่
อืมบ่มีก้าง
กินปูกิน
โอ้ย
เอ้ยกินให้หมดก่อนดิ
มันถือในมือ
ดูน่ะ
อืมงาบเอางาบเอางาบเอา
มาเอาแต่ในมือเท่าไหร่ยาน
บ่ดึงบ่นี่กัดใส่
อืม
เอ้ยเนาะ น
ปาดอ้าปากกว้างีแท้
่
อืม
เออนั่นแหละกัดเข้าไปกัดเข้าไป
อันบ่ป้อนนี่บ่อยากเลยล่ะ
นั่นแหละ
เออ
เอ๊ะ
เอามาให้กูแล้วต้องป้อนกูดิแกจะบอกนี่แหละ
น่ะ
ไอ้บอลน่ะอย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้งเลยไอ้บอลชอบแกล้งเนาะ เห็นไหม
อ้าปากซะกว้างเลย
โอ้ยเกลี้ยงหมดละ
<laughs> ชอบแกล้งไอ้บอลน่ะเห็นไหม
บอลเช็ดปากให้
เพราะมันกัด
บอลเช็ดปากให้
ใส่ลายนี่มันกัดคำใหญ่ถ้ามันลายอื่นกัดบ่ได้แล้ว นี่ นี่กินง่ายนี่
อืม
แต่ย่าน
มันต้องแตก
แม่ น่ะ มึงเลิกกินบ่ได้เลย
แล้ว กินไม่ได้ถ้าไม่ป้อน
อืม
เอ้ยเอ้ย
ระวังมือนะบอล
เนาะ
เมื่อไหร่ติบอล
ปา
บ่อิ่ม
อิ่มยัง
บ่อิ่มรับรอง
อิ่มยัง เข้ากล้องรอเด้
เอาไปอีกบอลบ่อิ่ม
จ้างกับบ่อิ่ม
มันจุกใช่ไหม
บ่
โอ้ยกินซี่หน่วยฝ่ามือเนื้อ
วันนั้นเราให้ปู่แกกินอะไรนะหกใช่ไหม
อืม
หกลูกเนาะ
แตงโม
เอออย่างนั้นเนี่ยคือเอาอย่างนั้น
เอาลูกยาวๆอ่ะบอลลูกสั้นๆถ้าให้เต้าน้อยก็ได้ เพราะว่าเวลาเขาจับมันติดได้ไง
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเบิ่งหยัง